โดยครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมทั้งหมด สิบ ท่าน และอาสาสมัครอีก สอง ท่าน โดยทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมหล่อหลอม เพื่อสร้างความคุ้นเคย ก่อนที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้เมตตาอธิบายถึงความสำคัญของการนั่งสมาธิ พร้อมทั้งให้แนวทางในการปฏิบัติสำหรับผู้ที่มาฝึกสมาธิใหม่ ก่อนที่จะได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมร่วมกัน พร้อมกันนี้พระอาจารย์ก็ได้สอบถามประสบการณ์การทำสมาธิของแต่ละท่าน ซึ่งผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมแต่ละท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี มีอารมณ์สบาย ใจหยุดนิ่ง ได้รับความสุขจากการได้นั่งสมาธิในสถานที่ที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม นอกจากนี้ทุกท่านยังมีความเข้าใจในหลักการปฏิบัติธรรมมากขึ้น และมีความตั้งใจจะกลับไปปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งตั้งใจที่จะมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิหงิในโอกาสต่อไป โดยทางวัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิหงิได้จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์เป็นประจำมาอย่างตลอดต่อเนื่อง รุ่นที่ หนึ่งร้อยสิบ แล้ว เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวญี่ปุ่นที่สนใจในการฝึกสมาธิได้มาฝึกสมาธิร่วมกันที่วัด ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามและร่มรื่น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม โดยที่ผ่านมาก็ได้รับความสนใจจากชาวญี่ปุ่น ทั้งคนเก่าและคนใหม่ มาร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการเป็นจำนวนมากค่ะ